จิตอาสาเพื่อความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชนสละเวลาอุทิศตนไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อถือหลักคุณธรรมนำใช้ ร่วมแรงกายแรงใจสร้างภูมิคุ้มภัยให้ไทยเรานี้
อาสาเพื่อความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ชาวไทยอยู่ถิ่นฐานไหนสมัครใจร่วมทำความดีรู้รักรู้สามัคคีปัญหามีช่วยกันแก้ไข ใช้ภูมิปัญญาพัฒนาชุมชนทุกคนพร้อมใจ ศาสตร์พระราชาให้ไว้หนุนนำผลให้ได้ดี
จิตอาสาเพื่อความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
ทุกชาติทุกศาสนา ร่วมศรัทธากันทุกคน เพื่อผลประโยชน์ชุมชนมั่นคงถาวรผ่องใส ราชการเอกชนประชาชนร่วมมือร่วมใจสร้างเสริมคุณภาพงานให้พี่น้องไทยอยู่ดีกินดี
จิตอาสาเพื่อความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย
มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน
ครับผมสิบตำรวจเอกธนทร วงศ์ประเสริฐจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ จังหวัดอุตรดิตถ์รหัส สองกศูนย์เจ็ดสาม หลักสูตรพื้นฐานรุ่นที่ สองทับหกสอง สังกัด กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบเอ็ด กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามหนึ่งหก อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่กับกิจกรรมจิตอาสาพาทำ กิจกรรมช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสในสังคม เฉลิมพระเกียรติเทิดไท้องค์ราชันครับและวันนี้ผมมาอยู่กับชุดจิตอาสา กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามหกและก็สภากาชาดของอำเภอน้ำปาดครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับว่า ทั้งสองหน่วยงานนี้มาทำอะไรกัน ที่บ้านหลังนี้นะครับ
ด้วยในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน ได้เกิดปัญหาค่าครองชีพที่สูงขึ้น น้ำมันแพงขึ้น สินค้าอุปโภคบริโภคราคาสูงขึ้น ปัญหาการว่างงานของประชาชนตกงานมากขึ้น ไม่มีรายได้ มีค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือน ก่อให้เกิดปัญหาทางเศรษฐกิจและส่งผลความเหลื่อมล้ำทางสังคม กระทบต่อการพัฒนาประเทศทำให้ประชาชนบางกลุ่มลำบากยากจน ปัญหาการขาดแคลนที่อยู่อาศัยอย่างมั่นคงถาวร ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ที่สำคัญที่สุดของพื้นฐานชีวิตมนุษย์ หากมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงถาวร จะช่วยลดปัญหาสังคม และ เศรษฐกิจในระดับครัวเรือนได้ จิตอาสากองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สามหนึ่งหก ได้ตระหนักถึงความสำคัญนี้ จึงเข้าไปดำเนินการ ทำจิตอาสาพัฒนา สนับสนุนงานกิ่งกาชาดอำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมหน่วยงานและประชาชนในท้องถิ่น ในโครงการก่อสร้างและซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาสในสังคม เพื่อร่วมเฉลิมพระเกียรติ เทิดไท้องค์ราชัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูรกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามมินทราธิเบศรราชวโรดม บรมนาถบพิตร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ครบหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ในพื้นที่ ตำบลเด่นเหล็ก อำเภอน้ำปาด จังหวัดอุตรดิตถ์ ซึ่งเป็นการร่วมทำภารกิจจิตอาสาพัฒนา สร้างห้องน้ำให้ผู้ยากไร้ให้กับนายกลิ่มทองมาแก้ว ชาวบ้านตำบลเด่นเหล็ก ซึ่งมีฐานะยากจนและประสบภัยพิบัติที่ผ่านมา ให้มีคุณภาพชีวิต ที่เป็นอยู่ ดีขึ้น เกิดความสุขทางร่างกายและจิตใจ
ครับและตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับทีมกิ่งกาชาดของอำเภอน้ำปาดนะครับ ตอนนี้ก็ได้ลงมือทำห้องน้ำให้กับผู้ด้อยโอกาสของเรานะครับ ในวันนี้ก็อยากจะสอบถามความรู้สึกนะครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้ให้ความช่วยเหลือกับผู้ด้อยโอกาสในวันนี้นะครับ
ดีใจค่ะ
ครับ
ยินดีที่จะช่วยเหลือ
ครับก็ในวันนี้ทางกิ่งกาชาดนะครับได้มาให้ความช่วยเหลืออะไรบ้างครับ ในวันนี้ครับ
วันนี้นะคะ
ครับ
มีอาหาร
อ๋อเรื่อง
น้ำ
ครับก็จะเป็น อาหารว่างแล้วก็เป็น
น้ำดื่ม
น้ำดื่มแล้วก็อาหารกลางวันนะครับ ซึ่งทางกิ่งกาชาดเนี่ยนำอาหารกลางวันเนี่ยมาให้กับ ทีมงานที่ให้ความช่วยเหลือแล้วก็สร้างห้องน้ำในวันนี้นะครับ ครับขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมก็อยู่กับท่านรองนายกนะครับเดี๋ยวให้ท่านรองนายกแนะนำตัวกับท่านผู้ชมหน่อยนะครับ
ครับผมผมก็นายวิวัฒน์ปังคำนะครับเป็นรองนายกตำบลเด่นเหล็กนะครับ
ครับก็วันนี้นะครับผมจะสอบถามว่าวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับที่เห็นหน่วยงาน ของตำรวจตระเวนชายแดนนะครับก็เป็นชุดจิตอาสาแล้วก็พร้อมกับ ของกิ่งกาชาดอำเภอน้ำปาดครับที่ได้ช่วยเหลือในการเห็นความสำคัญที่มาสร้างห้องน้ำให้กับ ผู้ด้อยโอกาสในสังคมในวันนี้ครับ
ก็ในนามรองนายกนะครับก็มีความยินดีนะครับที่มีจิตอาสาของตชดสามหนึ่งหกและก็กิ่งกาชาดมาช่วย ก็ได้หางบมาช่วยคนที่ยากไร้นะครับ
ครับก็ ถือว่าเป็นคนที่ด้อยโอกาสในพื้นที่ คนหนึ่งนะครับที่ได้รับความช่วยเหลือเบื้องต้นณตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ครับก็ขอบคุณท่านรองนายกมากครับ ครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ก็มาอยู่ช่วงท้ายรายการของพวกเราแล้วนะครับก็ ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับสามารถคอมเมนต์แล้วก็อยากให้พวกเราทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ทำอะไรต่อไปนะครับและอยากให้ท่านผู้ชมนะครับติดตามนะครับทางเพจ โรงเรียนจิตอาสาพระราชทานด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยรวมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย